มันจิไม่ระเบิดนี่ป้าเขาคอมเมนต์มาว่าไม่เข้าใจทำไมต้องตั้งบนถังด้วย วางข้างล่างไม่ได้นี่ วางบนถังแก๊สจะไม่ระเบิดเหรอ
ถามที่หลายคนน่ะ ที่เขากลัวเนาะตั้งเตาอ่ะ บนถังแก๊สอ่ะ เขาก็กลัวระเบิดกันหมดแหละ แต่ตัวนี้นะ คือเขาออกแบบมาเนี่ย ให้คนที่มีพื้นที่จำกัดในการวางเนาะอย่างเช่นคอนโด ตลาดนัด เขาไม่ได้ให้คุณวางยาวถูกไหมให้แค่หนึ่งเมตรสองเมตรแล้วแต่ อันนี้เหมาะกับคนที่แบบว่าพื้นที่มันมีแคบอะมันจำเป็นต้องใช้ได้แค่เนี้ยแต่ถามว่ามันจะระเบิดไหมเอาจริงเด้อตั้งแต่ฉันขายมายังไม่เคยมีข่าวเลยว่า ลูกค้าใช้งานแล้วระเบิดเข้าโรงพยาบาลคำถามที่บอกว่าทำไมต้องตั้งบนถังด้วยทำไมไม่ตั้งพื้น มันก็ตั้งได้ นี่ แต่แกก็ต้องมีสายที่ยาวนะอะถ้าแกใช้สายสั้นแบบนี้แกจะวางพื้น มันก็ได้เหมือนกันอ่ะนี่แกจะทำกับข้าวอย่างนี้ก็ได้ แต่มันไม่สะดวกไง มันนั่งทำกับข้าวอย่างเงี้ยแกจะเมื่อยไหมล่ะ เออ มันวางได้ ถ้าแกนั่งทำแบบนี้ได้ก็โอเค แต่เขาให้ยกมาบนเนี้ย มันยืนทำก็ได้ พื้นที่จำกัดก็สามารถใช้งานได้สำหรับคนที่ขี้กลัวเนาะ เตาชุดเนี้ยแกไม่ต้องสั่งไปใช่หรอก ก็คือให้สั่งเตาที่แบบมีพ่วงสายยาวๆไป แกจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องการระเบิดต่างๆ นานาเนาะ